แล้วก็ดีเนาะเสี่ยอ้วนเนาะเราเราจากซื้องัว มาเลี้ยง ซื้อช่วงถูก
เลาว่าเลาสิซื้อทอง ทองก็แพงโพโล
ซื้อซื้อทองเก็บ
แม่น
โอ้ ตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อทอง
ทองมันบาทละสี่หมื่นบ่เดี๋ยวนี้
เออ ก็เลยหันมาซื้องัวเลี้ยงแทน
แม่นครับ
ขอขอบคุณบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายพริกแกงสำเร็จรูปตราท่านขุน มีประสบการณ์ยาวนานมากกว่า ยี่สิบ ปีนะครับรับรองความสะอาดและปลอดภัยรสชาติเข้มข้นจัดจ้านตามสูตรปักใต้แท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อร่อยถูกปากถูกหลักอนามัยราคาย่อมเยานะครับพริกแกงทุกชนิดคิดถึงพริกแกงท่านขุนจากบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญ มีจำหน่ายที่แมคโครทุกสาขาทั่วภาคอีสานนะครับหรือต้องการแบบบรรจุซองนะครับมีหลายขนาดหาซื้อได้ตามตลาดตามร้านค้าทั่วไป สั่งซื้อออนไลน์นะครับที่เพจบริษัทนิยมฟู้ดจำกัดอำนาจเจริญกับพริกแกงท่านขุนคุณปรุงเองก็อร่อย สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับรวมไปถึงเลาะเป็นเลาะแฟนเพจนะครับ วันนี้ผมพาพี่น้องเลาะมาทั้งอำเภอลืออำนาจนะครับมาบ้านเปื่อยนะครับมา หลังเทศบาลตำบลบ้านเปื่อยนะครับ มา เบิ่งคอกงัว ว่าท่านเป็นฟาร์มตอนนี้นะครับยังเป็นคอกอยู่นะครับของเสี่ยอ้วนนะครับ เจ้าของมาอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่า ทักหาผมนะครับบอกว่าอยากให้ไป ถ่ายคลิปงัวอยู่คอกอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านเปื่อยนะครับ อยู่บ้านแม่สายเนาะนะครับ ถามเพิ่นว่ามีหลายโตบอนะครับเพิ่นบอกว่ามีมีหลายโตเติบอยู่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้งัวบ่เป็นราคานะครับ เสี่ยอ้วนเห็นราคางัวแล้วก็เลยอยากเลี้ยงนะครับนี่ละพี่น้องนะครับเขาเจ้าจังได้ว่าหาซื้องัวเลี้ยงนะหาซื้อเวลางัวถูกนะครับ เวลางัวเป็นราคามากอะ ขายออกปล่อยออกนะครับ จุดประสงค์ของเสี่ยอ้วนตอนนี้ก็คือ อยาก ให้ วงการงัวนะมีการขยับเขยื้อนนะครับ คือลังโตนะครับเสี่ยอ้วนเห็นในเฟซนะครับในกลุ่ม นะครับของคนเลี้ยงงัวนะครับ เสี่ยอ้วนกะสิขับรถขึ้นมาเบิงแหน่ลังเถื่อกะ นั่งเครื่อง ขึ้นมาเบิงจังซี่นะครับทั้งที่เจ้าของเหตุงานอยู่ทั้งภาคใต้นะครับอยู่พังงานะครับ เพิ่นบอกว่าผมเลี้ยงเบิดเลยงัวหูก็เลี้ยงนะครับ งัวบามันก็เลี้ยงนะครับงัวพื้นบ้านก็เลี้ยง <laughs> <laughs> งัวพื้นบ้านก็เลี้ยงเนาะนะครับนี่เท่าที่เห็นตอนนี้ในคอกนี่สิบกว่าตัวนะครับเดี๋ยวจึงจะได้คุยกับผู้ดูแลนะครับว่า งัวหลายตัวปานนี้ดูแลจังใดแน่นะครับแล้วก็
ลูกชายนั่นนะผู้ดูแลเอง
จุดประสงค์เพิ่นอีหลีเนี่ย คือหยังนะครับ นี่คือแม่สายเนาะนะครับนี่นี่สวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับนี่แม่สายอยู่หลังเทศบาล
จ้าอยู่หลังเทศบาล
บ้านเปือย
บ้านเปือยหัวดง
บ้านเปือยหัวดง
แม่น
ตำบล
ตำบลนั้น ตำบลเปือย
ตำบลเปือยอำเภอลืออำนาจ
อำเภออำเภอเรืออำนาจ
จังหวัด
อำนาจเจริญ
อำนาจเจริญเนาะแม่สายเนาะ
จ้า
ก็โทรหากันถามทางมาสั่นเนาะก็สิมาถึก <laughs> จริงๆอยู่ใกล้ๆเลย
นะ
อยู่หลังเทศบาลเลยเนาะ
แม่นี่เทศบาลอยู่นี่ไกลๆเนี่ยเนี่ย
เอออยู่หลัง ขับรถผ่าเทศบาลเข้ามาเลย
อนามัยนี่ แม่น
อืม
ถนนเขาบ่ปิด
ง่ายๆเองผู้ใดอยากมาเบิ่งเออผู้ใดอยากมาเบิ่งนี่นะครับนี่
เขาบ่ปิด
งัวในคอกตอนนี้มีจักโตก็มีคนดูแลอยู่คือ
มีแต่ลูกชายนี่ล่ะถามมันโลด
ลูกลูกชายแม่สาย
จ้า
นั่นก็คือน้องเขยของเสี่ยอ้วน
แมน
แม่น้องเขยเลยเนาะ
แมนน้องเขย
เออน้องเขยเออน้องเขยเนาะเอาจังสิไปคุยกับคน
นั่นน่ะคนดูแลนู่นแหละ
เลี้ยง คนดูแลนะครับนี่
ข่อยบ่ข่อยดูแลข่อยไปทำงาน
<laughs> ค่อยไปทำงาน
มันให้หยุดแต่มันเครื่องมือนี่ก็เลยหยุด
เออเอา สายละผู้ดูแลแม่สายนี่บ่
ครับ
จ้า
เอาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่อหยังนี่
ชื่ออัดครับ
ชื่ออัดบ่
ชื่ออาชื่อเลน
ครับ
โอ้ชื่อเล่นชื่ออัดเนาะ
ชื่อจริงอมรินทร์
แม่น
เป็นคนดูแลงัวให้เสี่ยอ้วน
ครับ
แล้วอยู่พังงาแม่นบ่
เลาอยู่สุราษฎร์ครับ
เอาอยู่สุราษฎร์บ่
แม่นครับ
เอาคิดว่าอยู่พังงา <laughs>
<laughs> เลาเฮ็ดงานอยู่สุราษฎร์ อยู่เกาะ
อยู่เกาะพะงัน
เกาะพะงัน แม่น
โอ้ อยู่เกาะพะงันอยู่สุราษฎร์ธานีเนาะ
ครับ
ได้ยินว่าพังงาหูบ่ดี เป็นจังไดดอก <laughs> อยู่เกาะพะงันเนาะอยู่อยู่สุราษฎร์ธานีนะครับนี่เพิ่นบอกว่ามาถ่ายงัวอยู่คอกให้เบิ่งแน่เพิ่นว่า
ครับ อืม
เพิ่นขึ้นมาดูอยู่บ่
มาดู๋อยู่ครับ
มาดูอยู่
หว่าง ปีนี้มาสองเทื่อ
โอ้ปีนี้มาสองเทื่อแล้ว
เพราะว่าจะปีใหม่นี่มาตอนนี้ว่าปีใหม่ติดงานแล้วแม่บ่ได้มา
แม่น
อ๋อ
มันนี่นัดเผอปีใหม่มันว่าจะมาเฮ็ดของงัวใหม่
ปีใหม่ ปีใหม่บ่ได้มาเนาะ
จ้า
สัมพ่อเพิ่นให้ผมมาถ่ายคลิปให้เบิ่งสงสัยอยากเบิ่งงัวในคอก
แม่น
<laughs> ตอนนี้มีจักโต
สิบสองตัวตัว
ทั้ง เบิด มันออกมาสิบห้า มันมีลูกมันออกมานำครับ
มันลูกอยู่นี่สาม
โอ้
สามตัวออกมาใหม่
ลูกลูกหน่อยบ่นับมันดอก
มันน้อยน้อย
รวมทั้งเบิดเอาทั้งงัวแม่งัวน้อยตอนนี้มีสิบห้าแม่นบ่
แม่นครับ
สิบห้าตัวเป็นงัวที่ซื้อมาใหม่เบิดเลยแม่นบ่
แม่นครับ บ่ ผมบ่ได้เลี้ยงงัว เลาซื้อมาใหม่เบิดปีนี้
โอ้ตะกี้น้องอาร์ตเนี่ยไม่เคยได้เลี้ยงงัวเลย
แม่นครับ
เราซื้อมาใหม่ช่วงงัวงัวราคา
ตอนพอมันอยู่
งัว
ถูกนี่
เคยเลี้ยงอยู่พรอยู่พรตายแล้วหายเบิด
งัวถูกครับ แต่ว่าก็แต่กี้ก็เคยเลี้ยงอยู่
อืออือ
ก็หลายปีแล้วบ่ทัน
แต่อาตัวนั้นลูกหลวงลูกอันนั้นวัวขาวนั่นของของลูกตา
ตัวนี้ของลุง มันมีตัวหนึ่ง ลุงเลาให้ของหลวงตา
อืม
หลวงตาเขาเลี้ยงบ่ได้แล้วข่อยเอามาแล้วทองอะไรเนี่ย
อืมอืม โอ้ตัวขาวนู่นเนาะ
แมน
แม่นครับ
เป็นงัวหลวงตา
ของหลวงตาหลวงตาให้มาเลี้ยงอ่ะ
แม่นครับ
ตัวนั้นเป็นงัวของแม่สายแม่นบ่
จ้า
อ๋อตอนนั้นมันเป็นงัวของเสี่ยอ้วนเนาะ
ครับ ครับ
จ้า <laughs> ก็อยู่น้ำกันนี่ล่ะ
<laughs> ก็อยู่น้ำกันเนาะของเสี่ยอ้วนอีหลีนั่นมีอยู่สิบ
สิบเอ็ดตัวซื้อมา
สิบเอ็ดตัว ม่อนซื้อมา
สิบเอ็ดตัว
แมน
แม่นครับ
มาเกิดอ่าลูกมาเกิดอยู่นี่อีกสามเป็นสิบสี่
แม่นครับ
และเป็นงัวที่ซื้อวังนี่ไว้ๆนี่
จ้าซื้อประมาณห้าหกเดือนนี่แหละ
แม่นครับ
ห้าหกเดือนช่วงงัวถึกๆนี่เนาะ
ครับ
คืนเบิด
มีแต่ตัวจ่อยๆบอกเพิ่นซื้อมาแม่
แมน
แม่น
โอ้
นั่นน่ะบักโบอันตัวขาวตัวผู้ตัวหนึ่งน่ะจ้อยมีแต่กระดูกกับหนัง
มีตัวผู้ตัวหนึ่ง
<laughs> ตอนนี้อ้วนน่ะใครว่า
งัวหูนี่บ่
จ้า
แม่นงัวหูนี่ครับ
เข้ามา
โอ้
แต่มาใหม่ใหม่มันอยากดอกดอก
เออ
อยากดอกดอกออกเทาเทาบัด
เขามาอัน เขามาเห็นเขาว่าโอ้ยงัวนี่เลี้ยงบ่อ้วน
มานี่เขาจำบ่ได้เบิดล่ะมัน
โอ้สีมันเข้มขึ้น
ดอกนะเป็นยังอัดคือเลี้ยง
แม่นครับมันอ้วนขึ้น
มันคือสีหมอกเนาะ
แม่น
มาใหม่ๆสีมันบ่ได้งามปานนี้
แม่นครับ มันบ่เหลื่อมบ่หยัง
สีมันเทาๆตอนนี้มันมันถืออาหารนะมันออกสีดำไหม
ครับคืองัวมันสมบูรณ์ขึ้นนะแม่สีสันมัน
แม่น
เออ
มันงามขึ้น
ก็แปลก
แต่ว่ามันหั้นคือบ่ยืดบ่หยัง
เนาะนี่ ตัวนี้เป็นงัวหู
แม่นครับ
อ่างัวหูอายุประมาณเท่าไหร่นี่
ตัวนี้มัน
แต่เดือนอะไรปีเดือนหนึ่งได้สิบสามเดือน
อยู่
สิบสามเดือนก็อย่าเฝ้าไปถามถึงว่ามันคือบ่ยืดมันคือบ่งามแม่งัวหูมันไปกระดูกเบิดก่อนสองปีแรกนี่แม่
แม่น โอ
เออ
ปีสาม้ปีสี่พุ่นละแม่จะเห็นเนื้อเห็นหนังมัน
จ้า
นี่โอ้ปีกว่าๆ
แต่ตอนนี้มันกับใครอยู่ได้ตอนมาจะจ่อยหนึ่ง
แม่นครับ
เพิ่นซื้อมาหลายปานใดนี่
เลาซื้อมาบ่บ่เท่าใด
ซื้อมาสอง
สองหมื่น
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 สองหมื่นปลายปลายนี่ล่ะ
เป็นงัวหูเป็นงัวโบด
แม่นครับ
ภาษาบ้านเฮาเอิ้นงัวโบดเนาะ
แม่น
เพราะงัวพวกนี้มันจะเวลาผสมแม่สีแดงลูกมันจะออกมาแดง
อ๋อ
อ่านี่งัวโบดแนวนี้นะครับนี่ตอนนี้ของเสี่ยอ้วนเนี่ยซื้อมาสิบเอ็ดออกลูกสามเป็นสิบสี่
ครับ
เอ่อเลี้ยงกะคอกบ้านๆจังซี่ละเนาะนะครับนี่
แม่นครับ
มีทั้งงัวหูคือแม่นี่พี่น้องนะครับนี่แล้วก็นี่ก็เป็นงัว
ห่วยมากัดกูเห็นยังนี่
น
ตัวนี้ว่าสิเป็นบามันกับบ่แมนเนาะหรือจังไหนหรือเป็นงัวไทยใหญ่บ่
งัวอย่างแล้วข่อยบ่รู้จักชื่อ
แม่นครับงัวไทยมันสิ
งัวไทยใหญ่เนาะ
ครับ
โอ้แต่ว่าใหญ่อีหลีนี่
ใหญ่ตอนมากับจอยคือกัน
ตอนมันกระจอยคือกันบ่แม่
จอยหน่อยเนาะอะจอยแล้วจะมีแต่กระดูกโครง
โอ้ดีคือกันเสีย
ตอนนี้อ้วนเวิร์ดล่ะ
เสียอ้วน
ตัวนี้คือกันนี่ตัวใหญ่หนึ่งก็มีแต่กกระดูกออกมาตอนนี้อ้วนนะเด็ก
ฮะ นี่บ่ตัวนี้ ตอนนี้เอามาตอนเอามากันมีมีแต่กระดูกคือกันหมอแม่
มีแต่กระดูกกับหนัง
แม่นมันจ่อยเหลือแต่โครง ตอนเอามาใหม่ๆเจ็บขาพร้อม
บ่ นี่ซื้อมาหลายปานไหนแม่นี่
ซื้อมาสามหมื่นกว่า
ฮะ
สามหมื่น
ซื้อมาสามหมื่นกว่าบ่
แมน
แม่น
เล่ามาแต่ใส่
ไม่รู้ถ้าจะเอามาหอดบ้านเขาก็จะซื้อคืน
ไม่รู้ เออ
<laughs> ตอนนั้นน่ะ
เอามาถึงบ้านเจ้าของเก่าเขาจะซื้อคืน
เออเขาก็จะซื้อคืน
แม่น
แมน
เพื่อนบ่ขาย
บ่ขาย
โอ
ถือ้บ่
เอ้ย
<laughs> ถือหรือแพง
มันก็ซ้ำได้ฟรีแล้วแม่แม่นี่นั่น
สามหมื่นกว่าบ่หอดสี่หมื่น
สามหมื่นกว่าซ้ำได้ฟรีแล้วนี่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 
แมนบ่เขาว่าตัวนั้นอยู่ในจักของเพิ่นนั้นตัวละแสนนู่น
แม่นครับ บ่
จะเข้ายังไงเขาจะขาย
โอ้ตอน ตอนอยู่กับเจ้าของเก่าเขาอาจจะซื้อมาแพงก็ได้เนาะ
จ้าซื้อมาแสน
แม่นครับ
มันมีลูกอยู่บ่แม่นี่
หนึ่งตอนนั้นมันได้ลูกไปแล้วอ่ะเขาก็จะขายแมว
มันมันแท้งครับมาได้อาทิตย์หนึ่งแท้งออก
ฮะ มาอยู่นี่
ได้มาอาทิตย์นึงลูกมันแทงออกตัวบอกง่าย
ปาด
เพราะว่ามันได้แปดเดือนแล้วตอนเขาเอามา
อืมอืมอืม โอ
มั้นโดดลงรถ
มันโดดลงรถ
เลยแทงมามาพอด
แม่นแท้ง อันนี้สมใหม่ล่ะ
ซื้อสามหมื่นกว่าตอนนั้นทองได้ประมาณแปดเดือน
ครับ
แมน
แปดเดือนสิใกล้สิออกละสิออกแล้วบ่ทันพอเดือนดอกก็สิออก
มาหอด แทงซ้ำเป็น
แม่นครับ
แทงจับ
ตัวผู้หรือตัวเมีย
ตัวเมีย เอ้ยตัวผู้ครับ
เป็นตัว
ตัวผู้คือกัน
โอ้เป็นตัวผู้หูยาวบ่
ตัว
ยาวยาวคือแม่มันนี่
โอ้ยาวคือแม่เลย
แม่น ตัวบักใหญ่หนึ่ง
สีแดงบักสวยเลยบักงามเลย
ปาด
เสียดายอู้ถอย
แต่มันเสียดายเนาะ
ลาย
แล้ว มาตอนนี้ตอนนี้ท้องอยู่บ่แม่
ฟองแล้ว
ผสมตัวใดไว้
ผสม
ก็นี่เลยเขาเอามาให้เบิ้ง
อื ม
ใส่อัดเอามาเบิงเบิง
กับบ่จัก
ตัวผสมผสมง้อหูหรือผสมบามัน
ตัวนั่น
ง้อหูครับง้อหู
ผสมง้อหูคือกันแม่นบ่
สมหัวงูหูหูหนังหรากับ
ใส่เอามาให้อาย
แดงรอ
ตัวนั้น
เบิงเบิง
นี่ครับ
เออนี่
ใส่หลายนี่
แดงรอ
ผสม ตัวนี้ผสมแดงรอพี่น้องนะครับนี่
เออเมนอยู่
พ่อแดงรอคือมาริโอบุ้ยมาริโอกับหูพูดถึงหูมาริโอมันก็คือสุดยอดแล้วเนาะงัวหู
แม่น
เออ
นี่แต่ว่าผสมลูกของมาริโอคือเจ้าแดงรอเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผสมได้จักเดือนแล้วนะนี่
ประมาณสองเดือนกว่าแล้ว
สองเดือน
สองเดือน
กว่าๆครับ
กำหนดคลอดกรกฎาหกแปดกลางปีหน้า
แม่น
รุ่นเอาดูแลเขาดีๆเด้อปัตตานีเด้อ
แม่นครับ
เสียดายเนาะ
เสียดาย
โต ลูกโตตาย
เขาว่ามันนั่นกระโดดกระโดดจากรถอะขามันเจ็บพร้อม
เขาว่ามันคันว่างัวมันได้ท้องแก่แล้วห้ามย้ายห้ามเคลื่อนย้ายว่าซั้น
อืม บ่บ่เป็นหยังถ้าถ้าแบบว่าเธอ
แต่ว่า มาฉีดยาขามันน่ะมันเจ็บขา
โอ้อาจจะ
ฉีดได้สามมื้อ
อาจจะมีส่วนตรงนี้
แม่น
แมน
จะมีส่วนตรงนี้ล่ะ
แต่หมอว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหมอเอาแต่ตัวรอด
เกี่ยวครับถ้าฉีดยานี่เกี่ยวครับ
เกี่ยวตัว
ไอ้ขนนี่บ่เป็นหยังจะคลอดมืออื่นมือเฮือขนได้บ่เป็นหยังครับ
คอยถาม มันเจ็บขามันลุกบ่ได้ก็เลยให้หมอมาฉีดยา
ครับแมน อืม
ได้สามมื้อเจ็บขา เจ็บขาหน้า
เจ็บขาสามมือมาฉีดได้อีกสามมือ
ก็เลยมาฉีดยา ได้อีกสามมื้อแท้ง
ไปเลย ลูกมันออก
ลุกบ่ได้เลยบ่
จ้า
แม่นครับ
คือเธอเดิดโดดรถแม่นบ่ตอนมาฮอด
แมนมันโดดรถ
แม่นครับตอนลง
อ๋อ
จากเขามาน่ะนะ
ก็คือเอาแม่ไว้เนาะ
แมน
แม่น
ก็คือ ลูกตายไปกะเฮาผสม
เขามาทำเล็บให้มัน
เล็บ
เอาใหม่
นะมาเกียเล็บเกียอย่างมัน
เล็บมันฉีก แล้วก็มา
ไตตีนมันแตก
แท้งแล้วก็มาสิอั่น
ตีนมันแตกข้างล่างอ่ะมันเจ็บ
เฮ็ดเล็บ
โอ้แสดงว่าตอนตอนโดดนั่นเล็บเล็บแตก
จ้ามันโดดลงรถ
แม่นมัน มันก็ตัวใหญ่เนาะ
เออเล็บแตกแล้วก็
เล็บแตกเจ็บ
เจ็บ ก็เลยมาฉีดยา
แล้วมันยืนอยู่แต่หม้องเก่าบ่เคลื่อนที่ไปไสอยู่ท่าเก่าน้ำ
เออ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 
มันเจ็บเด้มันไปใช้
ก็ได้ยกไปให้กิน
อ่ะก็ดีแล้วล่ะคือแม่ยังอยู่อยู่บ่เป็นหยังสมเอาใหม่ก็ได้เนาะลูกมัน
ก็ไม่ได้
แม่นครับ
เนาะนี่
จ้า
ตอนนี้สมแดงรอไว้
ตอนนี้หายแล้ว
บ่โอ้ยแต่แม่น
เขามาเกียร์เกียร์เล็บออก
โอ้ยสามหมื่นกว่าพี่น้องเบิ่งเอาเด้อโตซ้ำรถปิกอัพพุ่นละ <laughs> เจ้าของเพิ่นว่าจังไดล่ะตอนลูกงัวตายน่ะเจ้าของว่าจังได
บ่ได้ว่าจะได้แม่อย่า
บ่ เลาบ่ได้ว่าจั่งใด
บ่ให้ข่อยคุ้มใจบ่ให้ข่อยลำบากใจเพราะว่าเดี๋ยวมั้นก็สมใหม่
บ่ได้ว่าจังได เออดีแล้วดีแล้วโอ อืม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 
เลาว่าของมันตายได้
แม่นแม่นเพราะว่า
ของมันเสียหายได้แนวนี้มัน
แม่ยังอยู่จังไดก็ยังสมลูกได้คือ
หมอมันดึงออกแต่มัน
แม่นครับ
เก่า
มันออกบ่ได้เด้
ตายคาท้องอ่าครับ
ตายอยู่ในท้อง
มันเอาทางหลังออกเลย
ตายในท้อง
มันก็สิแท้งตั่วเนาะ
มันเอาขามันพันน่ะมันพันน่ะ
ออกออกพิษ
ครับมันพันอวย
กลับหัวเด้ มันพันน่ะพอเกิด
ออก ออกผิดปกตินำ
แมน
แม่นครับ
มันก็สิตายในท้องอ่ะล่ะมันจัง
ตาย
แม่นครับ
ได้ออกบ่ได้แม่น
ในท้องประมาณสามชั่วโมงตายแล้ว หมอว่า
ซื้อสามหมื่นกว่าพี่น้องลูกติดท้องมาแปดเดือนนะครับก็มาอยู่ได้ประมาณบ่พออาทิตย์นะครับก็แท้งนะครับสาเหตุที่แท้งก็คือหนึ่งเธอเธอโดดโดดลงรถเนาะ
แม่นครับ
แล้วก็เจ็บขาก็เลยมาฉีดยา
แม่นครับ ฉีดยาสามเข็ม <laughs>
ฉีดยาสามเข็มไปเลย
โอ้ยสมพอดอก
หมอว่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวหมอว่า
เสียดายพี่น้องเสียดาย เออเอานี่คือตัวแรกในคอกนะครับของเสี่ยอ้วนนะครับที่ซื้อให้แม่สายกับน้องอาจเป็นคนเลี้ยงนะครับอยู่บ้านเปือยนะครับหลังเทศบาลบ้านเปือยเนาะแม่เนาะ
จ้ามันเปื่อยนี่แหละ
ตำบล อ่า
เพราะเปื่อยหัวดงมันติดกันข่อยจะอยู่จะเลยเอินหัวดงปันเปื่อยหัวดง
เออ หลังเทศบาลบ้านเปือยนะครับอำเภอลืออำนาจนะครับนี่เฮ้ยมาเบิ่งด้านนี้แห้งคักบัดตอนนี้นะครับนี่เพิ่นซื้อมานี่บ่คิดว่าสิเอาไว้ขายแม่นบ่
อืม
ซื้อมาเลี้ยง
เลี้ยงเอาลูก
อืมอืมอืม
แต่ตัวผู้จะขายอยู่มันว่า
โอ้ถ้าเป็นตัวผู้
นั่นขายสามตัวนะมันจะขายแล้วสามตัวให้แต่ใหญ่
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวจังสิไปเบิ่งอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับนี่พามาเบิ่งส่วนนี้ก่อนนะครับนี่
ตัวผู้ขายอยู่ตัวแม่ก็ขาย
เราก็ดีเนาะเสี่ยอ้วนเนาะเราเราจากซื้อว่า
จ้ะ
มาเลี้ยงซื้อช่วงถูก
เลาว่าเลาสิซื้อทอง ทองก็แพงโพโล้
ซื้อซื้อทองเก็บ
<laughs> แม่น
ท้องไม่ได้เงินคืนเดี๋ยว้มัน
โอ ตอนแรกตั้งใจว่าจะซื้อทอง
จ้ะ
ทองมันบาทละสี่หมื่นบ่เดี๋ยวนี้
สี่หมื่นกว่าแล้วอ่ะเลย
เออ ก็เลยหันมาซื้องัวเลี้ยงแทน
แม่นครับ มันงัวมันถูกนำ
เลี้ยงดีๆ
ตัวตัวนึงแค่บาทเดียวมันบ่ถึงบาทก็มี
อืม
นั่นแหละข้างหลังเจ้านั่นสามหมื่นแม่ลูก
บ่
นั่นแม่ลูกมันอยู่นี่ใหญ่แล้ว
โอ้เดี๋ยวจัง
ก็ทำมาปั๊บลูกมันนั่นเข้าให สองหมื่นน่ะ
ครับเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งเอาเบิ่งแม่นี่ซะก่อนนะครับพี่น้องนี่นะครับนี่ตอนนี้กระทองได้ประมาณสองเดือนเนาะ
ครับ
ประมาณสองเดือนนะครับนี่ทองแดงรออยู่นะครับนี่
สองเดือน สิสามเดือนนี่ล่ะ
โอ้ใหญ่คักแม่นี่
ตัวนั้นก็ผสมคือกันประมาณเดือนกว่าๆละละ
ใหญ่อีหลีครับ คันว่าเอา หาเอาออกไปข้างนอก โอ้ย
แห้งคักเนาะง่วนี่ออกข้างนอกนี่คนละโตก็อยู่ข้างในเลย
แม่นครับ บ่กล้าย่างใกล้มันย้านมันเหยียบ
เฮ้ย ตัวนี้ถ้าเป็นช่วงง่วหูเป็นราคาตัวนี้คือสมัยประมาณสามแสนกว่า
แม่นครับ
ช่วงง่วหูเป็นราคานะตัวนี้นะนี่แต่ว่าตอนนี้ง่วหูเขาก็บ่ค่อยนิยมปานใดแต่เสี่ยอ้วนก็ยังซื้อมาไว้พัฒนาต่อนะครับก็เฮ็ดให้วงการง่วมันคึกคักมีการแลกเปลี่ยนมีการซื้อขายบ่เฮ็ดให้มันนิ่งเกินไปนะครับนี่
แม่น
นอกจากตัวนี้แล้วก็คือนี่นี่ตัวนี้ที่เพิ่นบอกว่าเป็นง่วหูอีกตัวหนึ่งเนาะเดี๋ยวเอาในส่วนของง่วหูก่อนนี่
แม่น
มันมาสีเทาเทานึงตอนนี้มันสีดำเบิด
นี่ ตัวนี้ ตอนนี้ที่บอกว่าซื้อมาแล้วสีมันบ่ได้ชัดชัดปานนี้แม่นบ่
บอ
แม่น
สีมันคือทองมันน่ะล่ะ
ซื้อมา มันก็สิบเดือน ฮอดก็สิบเดือน สิบเดือน
ตอนซื้อมาแม่นบ่
ตอนตอนซื้อมาสิบเดือน
แม่นตอนซื้อมา
แสดงเพิ่งมาอยู่ได้สองเดือน
ตอนนี้มันได้เดือน เอามาสามสี่เดือนนะมั้ง
สิบ สามสี่ มัน มัน ผมว่ามันสิบสี่เดือนล่ะ
โอ้งัวประมาณสิบสี่เดือน
แต่ที่จริงมันมาหูมันก็สีขาวเลยครับ มันบ่มีดำมันเริ่ม
อืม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 
สีขาวเหมือนได้บ่มี
สิหัวกระแสก
ครับครับ
ดำได้ตอนนี้คือมีดำออกมาเบิด
ขึ้นมา
ครับพวกนี้ก็ล่อนู่นละแม่สี่ปีค่อยเบิ่งเด้อ
จ้า
สี่ปีคือคือตอนนี้อ่ะเธอจะออกกระดูกเบิดเห็นอยู่บ่กระดูกขา
แม่น
มันต่างกันกับงัวบามันบ่นี่
ผม ต่างกันอยู่แต่บ่
ต่างกันเนาะเบิ่งกระดูกขานั่น
บ่เคยเลี้ยงได้เลี้ยงจักเทื่องัวแนว
อืมนี่ซุมนี่มันจะไปออกกระดูกเบิดสองปีแรกนะครับ
อ๋อ
ปีสามปีสี่พุละมาเบิ่งเนื้อหนังมังสาจักมาแต่ใส ทั้งใหญ่ทั้งสูงได้บัดตอนนี้
ตอนนี้ก็อ้วนแล้วตอนมาจะจ่อยนึง
โอ้นี่อ้วนอ้วนก็ตัวนี้ซื้อมาหลายบาทใดนะตอนนั้นนะ
สองหมื่น
สองหมื่นก็ซื้อมาราคาเนื้อเนาะ
แม่น แม่นครับ
ซื้อราคาเนื้อมาตัวนี้นะครับพี่น้องเบิ่งเอาทีละ นี่ในส่วนของงัวหูนะครับ
เขาเอาเขาขายเฝ้าขายเอาเงินไปช่วยมีธกส
เขาอยากขายเนาะนี่เนาะนี่
ก็อยากขาย
เขาอยากขายตัวนี้เฮาเลี้ยงเขาให้มันกินอย่างเนี่ยอาจ
อะไรช่วงนี้ก็เน้นเฟียงเลยครับ
เน้นเฟื่อง
แม่นครับ
หญ้าเด้
หญ้า
ยาซื้อมาละหาร้อยมือนี้เขามามาส่งหมดเพื่อน
เขา
ตอนนี้ให้กินข้าวโพด
มันก็มื้อมามื้อบ่ครับ
เอาข้าวโพดบด
บ่
แม่นครับ
แทน
มีข้าวโพดบดแหน่กับหัวอาหาร
นี่ข้าวโพดบดอยู่
ข้าวโพดบดก็คืออ่าข้าวโพดเม็ดแม่นบ่
มัน
หัวน้ำนี่แบบนี้
ต้นมันเทิงต้นเทิงฝัก
โอ้ต้นมันต้นมัน
ตอบมันนะ
แม่นครับ อันนี้ซื้อเป็นของซีพี
นี่กระสอบนี่แหละแบบนี้แหละ
ไหมครับ
อืม
กระสอบละสิบร้อยสี่สิบ
อ๋ออันนี้อันนี้ข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะข้าวโพด
มันบดใส่นี่อัดใส่นี่
แม่นครับ
ป่น
นี่เลยปนมันบดของต้นทั้ง
อ่าข้าวโพดป่นครับ
ในมันนี่แหละ
โอ้นี่นี่นี่ซื้อมาสองหมื่นนะครับก็ซื้อ
ร้อยสี่สิบเอาตัวนี้แทนมืออื่นจึงเอามาส่งยา
ซื้อราคาเนื้อพี่น้องนี่นะครับนี่ก็เป็นงัวหูอีกตัวหนึ่ง ตอนนี้เสี่ยอ้วนบอกว่า งัวบ่เป็นราคานะครับจะเป็นงัวหู หรือจะเป็นงัวบามัน หรือจะเป็นบามันผสม ว่าแต่ถือตาเนาะเสี่ยอ้วนบอกว่ากะจะพยายามเก็บไปเรื่อยๆ ผมว่ามันดีกว่าซื้อทองในเสี่ยอ้วน <laughs> ซื้อทองช่วงนี้แพงกำไรก็บ่หลาย
แม่นครับ
แต่ว่าซื้องัวเนี่ย ลูกออกมาโตนึงเนี่ย
เวลาขายขาดทุน
อืม
ท้องอะเวลาอยากขาย
แม่นครับ
ซื้อมาก
ทองซื้อมาออกจากห้างปุ๊บเอากาวเข้าไปขายนี่ก็คือลุบเลยนะครับ แล้วกำไรมันก็บ่หลาย แต่ถ้าเลี้ยงงัวคือเพิ่นซื้อมาสามหมื่นกว่าแม่นี่เนี่ยนะเอาถ้าเราผสมลูกออกมาเนี่ย จังใดกับกำไร ผมว่าเกินสามหมื่นแน่นอนล่ะ
แม่น
กำไรนะครับนี่
แม่น
แล้วก็ยังมีตัวใดอีกงัวหู
โตพู้นครับนี่
โอ้ตัวไปทางใดนี่ไปทางนี้ใดแม่นบ่
ไปย่างทางพี้ก็ได้ครับ
ไปเลาะไปพี่ละเลาะไปคว้างคว้างนี่
ตอนมันออกลูกอะนมใหญ่
เบิ่งที่ล่ะ อืมนี่ก็งัวหู ตัวนี้ซื้อมาหลายปันใด
ตัวนั้นสามหมื่นคือกัน
ตัวนี้ก็ซื้อมาสามหมื่นคือกัน
จ้า
แม่น
เอามาโดนแล้วบ่นี่
มาล้นหมูตัวนี้
ตัวนี้มารุ่นหมู
แม่น
นี่
สามเดือนสี่เดือน
โอ้
อันนั้นซื้อมาสุดท้าย
ลูกมันตาย
ลูกตาย
ลูกมันเตะลูกตาย
แม่นครับ
มันออกมาตัวแม่แบบดี
ผม อั่น ชะล่าใจ
เออ
ว่ามันกินนมได้อยู่ว่ามันสิบ่เป็นหยัง
เออ เออ
มันเตะลูก
บัดนี้มัน มันเสกลูกมัน
โอ้
เตะสองเทียตายเลย
เอามัน
แต่นมมันใหญ่แต่มันเจ็บ
มันมันคือเตะลูกมัน
มัน ผมว่ามันเจ็บนมมันครับ
มันมันไปดูดนมอ่ามันไข่ไงนี่นมมันร้านซ้ำนี่แหละ
แล้วเวลาเฮาเข้าไปมันบ่เตะเฮาบ่
เพิ่งจะได้สองมือนึงว่าท่าน
ตำแล้วครับ
แม่นบ่
อันนี้ว่าท่านอันใจมันนั่ง
เดี๋ยวนี้แม่นบ่
บ่ ตอนนี้บ่เป็นหยัง
โอ้ตอนนี้บ่เป็นหยัง
ตอนมันหวงลูกเราเข้าไปก็ มันก็สิมีแต่สิตำ
โอ้อยากอยากจะฮึดฮัดอยู่ว่าซั่นเถาะ
แม่นครับ แม่น
แม่น
แต่ว่าผมก็จับได้อยู่
นี่ นี่เราซื้อมาเท่าไหร่นะสามหมื่นกว่า
สามหมื่น
สามหมื่น
ๆซื้อมาแล้วทองมานำ
ทองนั่น
แม่นครับ
ทองมานำมาอยู่น้ำเฮาได้โดนว่ามันออกลูกแม่
สองเดือน
สองเดือนออก
เอามาสองเดือนออกลูก
ออกหว่างเดือนพฤศจิหั้น
นี่เพิ่งจะตอนที่เกี่ยวขาวนี่แหละเดือนพฤศจิกาวันที่
ออกมาเป็นตัวผู้หรือตัวเมีย
ออกมาตัวเมียครับ
ตัวเมีย
ตัวเมียหูยาว
ตัวเมียหูยาวนั่น
ป๊าด
เสียดายอุ้ยข่อยว่าได้ตัวแม่ตัวเดียวตายจ่อย
ออกมาปุ๊บได้จักมือที่มันเตะลูกมัน
สอง
โอ้
สะดือหลุดประมาณอาทิตย์หนึ่ง
ออกมาพอสะดือหลุดนี่ ลูกไปกินนมบ่
แม่นครับ นี่มันมันโดดมันโดดได้สองเต้า
มันทีแรกมันกินนมเหี่ยวนี่
สองเต้าฝั่งทางนี้
อืม อืมอืมอืม
สองเต้าฝั่งทางพู้นมันใหญ่โพด มันโดดบ่ได้
เออเออ
มันไงมันดูไปได้
เห็นอยู่บ่ตอนมันเตะ
ผมก็เห็นอยู่ แต่ว่าตอนมันเตะตายนั่นบ่เห็น
อ๋อแต่ก็เคย
บ่บ่ได้ไปมัดขาแม่มันไว้
มันเตะไปถึงไม้ตัวนั่นน่ะ
โอ้แต่ก็เห็นอยู่ว่า
เออ รู้ว่ามันมันเตะอยู่
ว่ามันเตะเนาะโอ้
ผมว่า
ข่อยไปมันท่านน่ะตายมันมองหน้าข่อยอยู่
อั่น สวยสวยจั่งสิไปมัดขาแม่มันไว้
โอ้ เออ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 
ให้มันกินนม
เออเออ
มันหั้นตายซ้ำ
เสียดายเนาะจริงๆต่อไป
ตัวแม่สีเข้มกับแม่คือแม่นี่แหละ
จริงๆต่อไปเฮาก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดคอกไว้ต่างหากเลย
แม่น เราประมาทนำ
ครับแล้วเวลาสิให้นมเฮาต้องรู้เวลาให้นม
แม่น
เฮาก็ต้องมาจัดการแม่มัน เอาเข้าคอกเลยแฮ่งดี
มี
เข้าซ่อง
นั่นตัวนั่นก็ชนให้ลูกจับขาไว้
หนึ่งสองนี่มี มัดขาเบิด
เออเออเออ
แม่มันเสกคือกัน มันบ่
อืม
ให้กิน
จับขาแล้วให้ลูกมันดูดอิ่มอิ่มแล้ว
ต่อไปเฮาก็เฮ็ดซ่องเลยเฮ็ดซ่องเนี่ยเฮ็ดซ่องไว้ข้างๆนี่ก็ได้คือกันมันบ่ล่ะ
แม่นครับ
จับ
ได้
จับมันเข้ามัดขาเลยให้ลูกมันกินนม
แม่น
แม่นอัดจับ้
โอ
จับมัดขาให้ลูกกินไอ้นั่นมันก็เตะกันตอนนั้นมันจับมัดขาให้ลูกกินอิ่มจังปล่อย
เสียดาย จ้าแม่ นี่งามอยู่แม่งามอยู่ สามหมื่น กว่าๆนี่แต่ว่าเสียดายเนาะ
ได้แม่มาอุ้ยได้ตัวแม่สวยจังเลย
ลูกมัน นมก็บ่ทันลงเบิ่งติล่ะลูกบ่อยู่แล้วเป็นจังไดบัดตานี้
นมมันน่ะมันนี่ซ้ำไง
มัน
นมไข่บ่
มันบ่ร้องหาลูกเลยเดะครับ
แมน
บ่
มัน
โอ
คือสิรู้จักอยู่ว่ามันเฮ็ดลูกมันตาย
้ เออเออเออนี่ก็
บ่ร้องจักแอะเลย
มันบ่ห้องเลย
อืมก็เป็นบทเรียนเฮาไปเนาะอัดเนาะ
แม่นครับ
แมนบ่ค่อยบ่เคยบ่เคย
เป็นประสบการณ์แม่นเพราะว่า
แม่น
เลี้ยงงัวแบบนี้เนาะ
เฮาบ่เคยเลี้ยงเฮาบ่เคยดูแลเขามาก่อนเฮาบ่ฮู้นิสัยแต่ละตัวมันเป็นจังได
แม่นครับ แม่น
บ่ฮู้นิสัยมัน
เออบัดตอนนี้ฮู้แล้ว
ฮู้
แม่นครับ
เพราะว่า
แล้วล่ะต่อไป
ห้ามห้ามวาง ห้ามอันนี้เลยห้าม
เออ
ต่อ
ชะล่า
ก็คือต่อ
ไปเขา
ใจ
ไปเฮาก็
ก็แบบระวังแล้วล่ะ
เฮ็ดคอกไว้ให้ลูกมันอยู่เลย
แม่น
แมน
ถึงเวลาจับ
ตัว ตัวนั้นก็เสกลูกคือกันเดะครับนั่น เตะลูกคือกัน
โอ้ตัวบามันพุ่นบ่
อัดไปจับ
แม่น
เออเอาเดี๋ยวจะไปจังไปเบิ่ง
อัดไปจับมัดขาให้ดูดนมคือกัน
ครับแม่
มันมักมันมักเตะ
โอ้ยเสียดายนางเอ๋ย
แล้วมัน แล้วตัวนี้มัน โอ้ งอหูตัวใหญ่ใหญ่แฮ่งเตะ
ออกมาแห่งใหญ่เลยนี่นี่ออกมาจากคอกแห่งใหญ่เลยนี่
อุ้ยตัวใหญ่กับ ตัวนั้นตัวน้อยอันนี้ตัวใหญ่ออกมาโว้ยเสียดาย
เออ ตอนนี้ก็กินเฟื่องเป็นหลักกับซื้อหญ้าหญ้าก็แล้วแต่เขาจะมาส่งแม่นบ่
แม่น
แมน
แม่นครับ
มื้อละประมาณห้าร้อย
ที่จะชาวบ้านมาส่ง
ห้าร้อยก็ได้กินสองมื้อสองมื้อ
โอ้มื้อละสองร้อยห้าสิบแม่นงัวสิบกว่าตัว
สองมื้อกว่าอยู่
มื้ออื่นเขาจังมาส่งมื้อนี้เขาโทรมาบอกว่าบ่มีหญ้าหญ้ามันสั่น
แม่น
อืมอืมของเฮาก็เกิดบ่ทันเนาะช่วงนี้เนาะ
เพิ่นว่า
แม่นครับ
เกิดบ่ทันน้ำก็บ่ค่อยไหล
งัวหลายปานนี้เห็นว่าสิเอาเข้ามาใหม่นี่อนาคตเพิ่นวางแผนจังไดนี่
ห่าลางเทื่อก็หนี้แหล้วครับ
เพิ่นเพิ่นจะ ซื้อดินอีกเพิ่นหาซื้อนาซื้อหยังไปไปไปเปิดออกให้ฟาร์มใหญ่
ขยายหนี้ก็บ่จัก
โอ้
สิ
ๆนี่มันจะเฮ็ดขอกตรงนี้
ย้ายไปอยู่ทุ่งนาก็บ่จัก
เฮ็ดนี่แหละมันจะซื้อทงหน้าปูหญ้าอันนี้มันจะเฮ็ดขอกอีกทางนี้ครึ่งนึงนี่
โอ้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 
อันนั้นนี่ก็เฮ็ดขอกสองข้างแล้วก็
โอ้หมาย หมายความว่างัวจะเอาไว้นี่เลย
จงกลางข้างย่างเอา
ครับหมายความว่าเฮ็ด
แม่นมันอยู่ใกล้คนผมก็ว่ามันจั่ง
ก็มันบ่เหม็นคือขี้ไก่ดอก
มันจะเฮ็ดนี่อีกนี่ขอกงัวนี่
แม่นครับ
โอ้
มันเวลานี่ลูกมันก็ออกมาออกมามันก็บ่มีหมองไว้ได้หลังบ้านหน่อยๆ
อนาคต ครับ
ผม
นึง
คือ
ก็กรอกเรื่อยเดะครับ
เออ
อันนี้ก็ซื้อเขาไหมคือ
ขี้งัว
แม่นบ่
กันเนี่ย
แม่นครับ
ขี้ขี้มันเอาไปใส่บัดตานี้
กรอกไปกองอยู่ทางหน้าพู้นเสีย
ใส่กระสอบไว้บ่
แม่นครับใส่กระสอบ
โอ้ นี่คือส่วนหนึ่งของงัวคอกของเสี่ยอ้วนนะครับบ้านแม่สายเนาะอยู่ที่บ้านเปือยหัวดงนะครับหรืออำนาจจังหวัดอำนาจเจริญนะครับกับผ้ามา เบิ่งนะครับความตั้งใจของเสี่ยอ้วนนะครับ ผู้อยู่ เกาะพะงันนะครับซื้อให้แม่เท่ากับ น้องเขยเลี้ยงนะครับนี่ ใจจริงก็คืออยากจะเฮ็ดเป็นฟาร์มใหญ่นั่นแหละตอนนี้ก็ยังหาซื้อที่อยู่แม่
อันนี้เขาเฮ็ดได้อยู่มันหัวหาเงินเดี๋ยวมันจะมาได้เฮ็ดตัวนี้อีก
ตอนนี้คือสิเฮ็ด
อันนั้นจะโอนเงินมาให้ข่อยเฮ็ดก่อน
ตอนนี้สิเฮ็ดคอกมาตรฐานก่อน
แม่
นี่ครับ
นี่เฮ็ดทางนี้แหละ
มันขึ้นโครงนี่เลยสิเฮ็ดแบบ
เฮ็ดให้สูงๆจังซี่
นี่
อ๋ออ๋อ
ตัวนี้ตัวนี้ก็
แบบทรงนี่
อ๋อ
มั่งออกเฮ็ดแบบนี้
มาเลยคุมมาเบิด
เออเออเออ
นี่เฮ็ดแบบสูง
ม่อนนี่
ครับ
นี่ต่อ
คือม้างออกใหม่
ต่อไปเฮ็ดแบบสูงนี่แหละ
โอ้
นี่แล้วมันมาบางหันเฮ็ดตัวนี้แหละ
ครับครับ
นี่เราเฮ็ดเป็นอันนี้ไว้ก่อน
อืมอืม
ห่านั้นเราสิคุมยื่นไปพู้นยื่นมาพี้เบิด
เพิ่นจะมางตัวนี้ออกมันเฮ็ดคือตัวนั้นเบิด
อ๋อ ก็คือยืนซ้ายยืนขวาออกไปอ่ะเนาะ
อันนี้เขาก็เฮ็ดอันนี้อีก
แม่นครับ
ต่อไปเลย
ทรง ทรงนี้ไปเลย
อ่าอ่าอ่าเข้าใจ
ให้มันเต็มพื้นที่นี่ไป
ครับให้มันเต็มพื้นที่ก็ปรับปรุงกันไปคือ
แม่นครับ
เห็นความตั้งใจของเสี่ยอ้วนแล้วว่างัวบ่เป็นราคา แต่ว่าที่ซื้อมาเนี่ย
อืม
เท่าที่คุยกันก็คืออยากจะให้มันมีการขับเคลื่อน ถึงแม้นว่ามันจะ อ่า ราคาบ่สูงคือเก่านะครับแต่ว่าพอมันมีการขับเคลื่อนมีการซื้อขายกันเนี่ย มันก็เฮ็ดให้วงการงัวเนี่ยมันมันมีการเคลื่อนไหว ดีกว่ามันแบบ ขายตัวละ แปดพัน เก้าพัน ตัวละหมื่นอย่างซี่นะนี่คือจังซี่เนี่ยสามหมื่นมันก็พอซื้อแล้วก็พอขายทางคนซื้อทางคนขายนะนี่ นะครับ
คนเลี้ยงมันก็จั่งมีกำลังใจตั่ว
เออคนเลี้ยงก็มีกำลังใจเนาะแม่นบ่น้องอาร์ตคือจังซี่แต่ตอนนี้บ่ทันมีตัวขาย
แม่นครับ แม่น
อืม เอานี่คือส่วนหนึ่งในส่วนของงัวหูนะครับเมื่อตัวงัวหูเนาะ
เบิดแล้วครับ
เมื่อแล้วนะครับ
มีสองตัวนี่แหละสามตัวได้สามตัว
นี่สองตัวสามตัวทั้ง บักเถิกนี่นะครับ
อืม
แม่น
โอ้ถ้าลูกบ่ตายนี่ก็สิมีห้าตัวแล้วได้งัวหูนะครับ
แม่น
ขอบคุณเสี่ยอ้วนนะครับอยู่เกาะพะงันนะครับแล้วก็ขอบคุณแม่สายขอบคุณน้องอาร์ตคลิปนี้
ครับ
นะครับเอาไว้ซ้ำนี่เบิ่งแต่งัวหูซะก่อนนะครับเดี๋ยวจังสิพาไปเบิ่งส่วนของบรามันแล้วก็ลูกผสมนะครับความตั้งใจของเพิ่นที่จะ เฮ็ดจังใดนะครับในส่วนของงัว ลูกผสมงัวบรามันนะครับเห็นบอกว่าอยากจะจดทะเบียน กับสมาคม เพื่อไล่เอฟมันบอกน้องอัด
แม่น
พัฒนาเป็นงัวเลือดร้อย
เลาว่าซั้นล่ะ เป็นงัวเลือดร้อย
เดี๋ยวจังคุยกันพ้อกันคลิปหน้านะครับพี่น้องสวัสดีครับสวัสดีครับน้องอัด
จ้า
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับแม่สาย
จ้าสวัสดีจ้า
จ้าจังพ้อกันคลิปใหม่นะครับ